คือสภาพก่อนการทำประตูนะคะพี่น้องจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูขาวๆพี่น้อง เดี๋ยวพอเสร็จแล้วหน้าตามันจะผันพลือเดี๋ยวจะมาอัปเดตราคาและมันจะอัปเดต การก่อสร้างว่าผันพลือทำเล็กๆน้อยๆนี่พี่น้องก็ไม่ใจมากเลยเล็กๆทำ หลังคาแล้วก็ทางเข้าแค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ น้องโปรเจกต์วันนี้ ทำประตูลงที่ชั้นใต้ดินค่ะ มาดูกันค่ะว่าโปรเจกต์นี้เล็กๆขนาดนี้ เวลาเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นบ้านเก่านะคะ บ้านเก่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประมาณสัก 6-7 ปีหลังจาก ที่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะเขาสร้างขึ้น เก่ามากค่ะ50 กว่าปี60 กว่าปีมั้ง โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของ บ้านที่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่ ต่อเติมทางลงหรือว่าประตูทางลงชั้นใต้ดินเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงใช้งบประมาณเท่าไหร่มาดูกันค่ะ